อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้ผม mossm33 นะ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ผมอยู่ใน map Lying Bar Liar Bar ผมก็เป็น map ที่ว่าเราต้องมาจับผิดชาวบ้านนะ ก็เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเลยดีกว่ามา อ่ะโอเค ก็เรามาอยู่ในเกมแล้วนะ ก็อันนี้ผมเกมจะเป็นอย่างนี้ฮะ คือบนโต๊ะเนี่ย จะมีกองการ์ดอยู่ครับผม โดยที่ว่าบนมือเราจะมีการ์ดอยู่นะ ถ้าเล่นบนคอมผมจะสามารถดูได้ แต่ว่าผมดูไม่ได้ฮะ ตานี้ทุกคนต้องลง king นะ ถ้าตามด้านซ้ายบน ถ้าใครเคยดู Liar Bar เนี่ย ทุกคนจะรู้นะว่าเล่นยังไง มันเล่นประมาณอย่างนั้นเลยแหละฮะ <laughs> นี่ครับผมอย่างคนนี้เขาโกหกนะฮะ เดี๋ยวเราลองเปิดเสียงให้ฟัง โดยที่ว่ากระสุนในรังเพลิงเนี่ยจะมีทั้งหมด6นัด ยังมีนัดเดียวนะ1จาก6นะผมนะ
Two kings.
คนนี้เขาลง king 2คน2ตัว คนนี้เขาว่ายังไงฮะ มาแล้วเราต้องแนบเนียนนะ ผมแนะนำว่าเกมเนี้ยถ้าจะเล่นอ่ะเล่น กับเพื่อนดีกว่า
One king.
ถ้าเล่นแบบว่ากับคนแปลกหน้าเนี่ยเราจะไม่รู้นะ โดยที่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีคนที่ต้องตรวจสอบนะ
Three kings.
เช่นผมต้องตรวจสอบคนนี้ คนนี้ต้องตรวจสอบผม แล้วผมก็ต้องเลือกการ์ดครับผม ลง king นะ ผมจะลง safe ไปก่อน king ตัว หนึ่ง
One king.
เชื่อเปล่า เอ้ย
One king.
one king โอเค เขาจะวนกันไปเรื่อยๆนะ คือคนเนี่ยต้องตรวจคนด้านซ้ายนะผมนะ
One king.
แต่เมื่อกี้เหมือนมือผมจะ ไม่มี king เลยแม้แต่ใบเดียว
Two kings.
งั้น เลือก king ใบ เดียว
One king.
อย่านะ
Liar.
เฮ้ย แย่ละ แล้วเมื่อเราโดนจับได้ผมจะมีคนนะ นี่ครับผมไม่โดนนะ ตานี้เป็นตาของ queen นะ ทุกคนต้องลง queen นี่ อ่ะ ผมลงก่อนเลย ใบหนึ่ง
One queen.
นี่ผมคนที่รอยิงเราเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังเราเลยนะ เราดูคนนี้ดีกว่า
One queen.
เฮ้ย แต่ตอนนี้ผมจะพยายามจับคนนี้ให้ได้แล้ว
One queen.
หรือเราจะพยายามหลอกเขาก็ได้นะ
Two queens.
2 queen เราลง2 queen เหมือนกันไหม two queen
Two queens. One queen.
queen ตัวเดียว
One queen.
เราสามารถพยักหน้านะผมนะ คนจะเห็นเราแบบพยักหน้าเหมือนกันนะ
One queen.
เฮ้ย queen ตัวเดียวอะ
Liar.
ไล่โอ้ โอเค ไม่โดน นัดที่2เราก็ยังไม่โดนฮะ มันจะสุ่มนะว่าระหว่างตั้งแต่นัดที่1ถึงนัดที่6เนี่ยว่าเราจะโดนหรือเปล่า ถ้านัดที่6เราโดนแน่ๆ
Two kings.
มันจะโชคดีอะไรขนาดนั้น ตานี้ตาคิงเหรอ
One king.
วันคิง แหมเขาดูการ์ดรัวๆโอคิง2ดูคนนี้ครับผม
Two kings. Two kings.
เราจะไม่เป็นคนสุดท้ายที่รอดไปจากที่ตาย
One king.
เอ้ที่รอด เอ๊ะ เราจะไม่ยอมตายจากตรงนี้ฮะ
One king.
One king เนียนไหม
One king.
เนียน
One king.
เร็วไปนะเพื่อน
Two kings.
กดเลย ไม่เชื่อ
Liar.
อ่าฮ่า ขี่โม้ทั้งเพเอาเลยน้อง คนข้างหลังยิงครับผม โบ๊ะยังไม่เป็นไรฮะ โอเคตอนนี้ตาควีนนะ ทุกคนต้องลงควีน
One queen.
เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้ก่อน โอเค ควีนตัวเดียว งั้นเราลงควีน2ไหม ไม่ ควีนตัวเดียวดีกว่า
One queen.
เราจะไปเรื่อยๆนะ เพื่อให้เขาแบบ ว่าสับสน
One queen.
ควีน1ตัว ต้องกดแล้วเพื่อน
One queen. One queen.
คนนี้หลบตา แต่ไม่เป็นไร
One queen.
เรามีโจ๊กเกอร์ ไพ่เจเนี่ยคือจะแทนที่ด้วยการทุกใบเลยนะ ใช่ นี่ผมเขาจับผิดผมพลาดเรียบร้อยโดนยิงไปหนึ่งนัด เหมือนจะมีคนนู้นนะผมที่ยังไม่โดนนะ ตานี้เป็นตาควีนอีกแล้ว งั้นเราลง three queen two queen แล้วกัน
Two queens.
เหลือใบหนึ่งไว้เล่นตาหน้า
One queen.
หนึ่ง queen
One queen.
หนึ่ง queen ในแต่ละ deck นะผมนะ จะมีอย่างน้อย6ใบมั้งใช่
Three queens.
ประเภทอะไร 6ใบนะ queen 3เลยเหรอ
Liar.
เฮ้ย เออว่ะ เมื่อกี้กูมีโจ๊กเกอร์นี่ว่ะ <laughs> 1 2 3 4 5 โอ้ เราตายครับผม เราไปเล่นตาหน้าดีกว่า เพราะว่าโต๊ะนี้น่าจะยาวฮะ
Two kings.
โอเคมา เราได้โต๊ะนี้นะ ก็โต๊ะหนึ่งจะเล่นได้6 4คนนะผมนะ Ace Table ตานี้เป็นตาที่ทุกคนต้องลง Ace งั้นเหรอ งั้นขอเปิดเบาๆก่อนเลย Ace 3ใบ
Three aces.
<laughs> เชื่อเปล่า บางทีเราสามารถ เนียนไปก็ได้นะ ให้มือเราหมดเราจะได้ไม่ต้องเครียด ฮะ มีบางอย่างผิดพลาด จะเริ่มตาใหม่ เอ้า อะไรวะ ในที่สุดเขาก็ลงนะ เป็น2คิงนะผมนะ
Kings.
อีก2คิงฮะ คนนี้ล่ะ เราไม่สามารถดูได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะกะคาดเดาอะไรไม่ได้เลย เราดูคนนี้ดีกว่า
One king.
คิงใบเดียว เล่น safe หรือเปล่าเพื่อน งั้นเราโชว์คิง2ไป เรามีโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์แทนได้
Two kings.
มันเกินแล้วนะ2 4 อ้าว
Liar.
จับเบอร์ ดีก็โดนยิงกันดิ เพื่อน โชว์นัดแรกนะ นี่ไง <laughs> เรียบร้อย อันนี้ก็จะดวงซวยนิดนึงนะ โชว์นัดแรกก็โดนเลยอ่ะ อดเล่นเลย โอเค มารอบแรกอย่างนี้เราจะลง คิงเพื่อเนียน
One queen.
อย่าจับกูนะ ทีนี้คนข้างหน้าเสื้อชมพูคนนี้เขาจะจับผมแทนนะ เพราะว่าคนนี้ตายแล้ว <laughs> ควีน2ถ้าเขานับจำนวนเนี่ย
Two queens.
ตอนนี้คือจะมีควีน3นะที่เขาเชื่อ แต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะไม่โกหกหรอก ควีน2ฮะ ฮะ มีอย่างผิดพลาด ต้อง reset ใหม่ ตอนนี้เป็นตา ace กลับมาตา ace แล้ว
One ace.
เรามาดูดีกว่า ace ตัว เอาไป1 ตัว
One ace. Liar.
จับกูเหรอ เอาละน้องยิงมันเลย ไม่โดน โอเค ยังกลับมาเป็นตา queen นะผมนะ เราจะลงเป็น queen 1ใบ
One queen.
จับเปล่า
Liar.
ขี้สงสัยซะด้วยคนนี้ นัดที่2ตอนนี้ตาเอทนะผม ก็ไม่จะไปไหนหรอก ถ้ามึงยังจับกูไปเรื่อยๆรอบนี้ผมลงเอท 2เลย
Two aces.
มาดิ มาดิ จับดิ
Two aces.
เฮ้ย สี่ใบถ้านับตามนู้นด้วย
One ace. Liar.
เฮ้ย ไม่ ถึงผมลงไป ไอ้นี่ก็จะจับผมอยู่ดีฮะ ไม่มีประโยชน์ อุ้ย นัดแรก โชคดีเหลือเกิน ตัวนี้น่าจะไม่นานนะ เดี๋ยวรอดูดีกว่า ผมว่าเรารอเล่นตาหน้าดีกว่า โอเค เราได้เป็นโต๊ะนี้นะ ก็คือครบ4คนแล้ว นี่ ตาเอสครับผม คนนั้นเป็นคนเริ่มฮะ
Two aces.
เอส2ครับผม คนนี้เป็นคนจับฮะ พยักหน้าเลย ใช่ใช่มันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริง
One ace. One ace.
One ace
Two aces.
Ace สองครับผม
One ace.
Ace หนึ่งครับผม
One ace.
One ace ครับผม ขอ ace อีกใบหนึ่งแล้วกันนะ
One ace.
หมดมือละ รอบหน้าเดี๋ยวกูจับละ
One ace.
Ace อีกหนึ่งครับผม เกินแล้วนะ
Liar.
เรียบร้อยครับผม เปิดมา liar ก็ผิดพลาดเลยทีเดียว นัดแรก <laughs> เฮ้ย โอเคมา เริ่มที่
One ace.
ace เหมือนเดิมนะผมนะ เราดูมือเราไม่ได้ด้วยสิ
One ace.
Ace อีกหนึ่งครับผม Ace สองไปแล้ว ถ้าทุกคนลงจริงอะนะ
One ace.
เปิดสอง ace มากูกดเลยนะ <laughs> Ace อีกหนึ่ง อุ้ย สาม
Three aces.
มองบนอะมองบนอะจังหวะเนี้ย มาดิ มาดิ
Liar.
แน่ ไม่เชื่อ เรียบร้อย ตายไม่ตา queen นะผม queen หนึ่งแล้วกัน
One queen.
จับเปล่า
One queen.
Queen อีกหนึ่งครับผม ผมว่ารอบนี้เขาพูดจริง ผมต้องจับคนนี้นะ
Queens.
สอง queen
One queen.
Queen หนึ่งงั้นเหรอ ขอลงอีกหนึ่ง
One queen.
มาดิ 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 กดมา กด มา
One queen.
เอ้ยหนึ่ง queen queen เกินแล้วนะ
Liar.
เรียบร้อยครับผม โดนจับอีกแล้วฮะ ฮึบ ยัง โอเคมา ตานี้เป็นตา queen เหมือนเดิมนะ เริ่มที่คนคนนี้ แล้วก็วน
One queen.
Queen หนึ่งใบฮะ เหมือนว่าถ้าผ่านไปรอบนึงแล้วจะ นับ liar ได้เหรอ
One queen.
อ๋อไม่ใช่ ผมนี่ ผม bug เมื่อกี้นี้ฮะ เพราะว่าผมไม่ได้กดยืนยันนะ มันหมดเวลาก่อน
Liar.
เรียบร้อยฮะ โดนแล้วครับผม คนนี้เขาอะไร <laughs> หยาบคาย ยังไม่ตาย เอสครับผมตานี้
Two aces.
เอ็ดอีก2ครับผม4ใบแล้วนะเอ็ดน่ะ งั้นเราลง2บ้างดิ
Two aces.
มาดิ
Liar.
เฮ้ย นี่ไงโดนเลย เขาค่อนข้างเครียดละ เรียบร้อย โอเคตอนนี้เป็นตาของคิงนะเราจะลงคิงไปลงใบเดียว
One king.
<laughs> เอาเปล่า เอาเปล่า
Two kings.
2คิงครับผมคิง3ใบแล้วนะ จะมีใบที่สูงสุด8ใบนะผมเพราะนับรวมโจ๊กเกอร์ด้วย
One king. One king. Three kings.
แต่เขาอาจจะเก็บไว้ โอ้โห ลง3ใบแบบนี้ไม่กลัวเลย
Liar.
นี่ไง ส่วนมากแล้วอ่ะครั้งแรกเขาจะโกหกเขาจะโกหกนะ ส่วนครั้งต่อไปอ่ะเขาจะไม่นี่เขาจะไม่โกหกแล้ว ใช่ในการลงครั้งแรกเพราะลงครั้งแรกใครๆเขาก็ไม่อยากกดทั้งนั้นแหละ
Two aces.
เอท2ใบครับผมตอนนี้เป็นโต๊ะเอทนะ ไปต่อไปครับผม 4/6แล้ว
Two aces.
คนนั้นโดนยิงอีก2ทีก็คือไปเลยนะ เอทอีก2ครับผม
Ace.
เอท1ฮะ โอ้ชี
One ace.
เอท1ใบแล้วกัน โกกเปล่าเชื่อเปล่า
Two aces.
<laughs> เกินละเกินละอันนี้เกินแล้วผมกดเลยกดเลย กดเลย
Liar.
เออ นี่ไงเห็นไหมแม่งเกินละ ยังครับผมยังไม่ไปฮะนัดที่3ตอนนี้เป็นตาเอสเหมือนเดิมครับผมนะ พี่แกไม่ได้ยิงสักทีเนี่ย 0/6เนี่ย เฮ้ย3ใบเหรอ
Liar.
เชื่อตอนนี้เชื่ออ้าวโอเค โดน พี่แกจะเล่นใหญ่เกินไปอ่ะ 4/6 เรียบร้อย ตอนนี้เป็นโต๊ะเอ็ดเหมือนเดิมครับผมก็ไม่ได้ไปไหนหรอกถ้าโดนจับได้อยู่อย่างเงี้ย รอบนี้เชื่อเอ็ดอีก2ครับผม เอ็ด5ใบแล้ว
Two aces.
7ใบ
Two aces.
8 9มาดิ จับเปล่าจับเปล่า
Liar.
<laughs> โดนเลย 5/6ครับผมจะโดนก่อนนัดสุดท้ายหรือไม่ นี่ไงนัดที่5ครับผมไม่ใช่นัดสุดท้ายนะ โอเคต่อไปเป็นตายคิง ผมเริ่มก่อนหรือเปล่า อ๋อเขาเริ่มก่อนนะ
One king.
โอเคคิง2ครับผม คิง 1แล้วกัน
One king.
อะ เหมือนผมต้องตรวจคนนี้นะ ส่วน
One king.
คนนี้จะตรวจผมนะ ก็น่าจะง่าย
Liar.
<laughs> เอาผิดเหรอ ไม่รู้ตอนนี้บั๊กครับผม เรียบร้อยฮะ โดนยิงไปแล้ว ตาที่เป็นตาควีนนะ ควีนหนึ่ง
One queen.
มาดิ เอาเปล่า ควีนอีกหนึ่ง
One queen. Liar.
คีโม อันนี้มึงโปรละ ก็สำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ ก็ในตาสุดท้ายเนี่ย เราได้เจอกับแฮกเกอร์ครับผมนะ เจอโปรนะผมนะ ก็ แนะนำว่าเกมเนี้ยเล่นกับเพื่อนสนุกกว่าเยอะนะผมนะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมนะ ก็ขอบคุณครับ